โอเค เอาไปค้างอีกแล้ว โอเค มาอยู่กันในอีกแล้วใน Roblox อันนี้ออบบี้ที่เราสร้าง อ่าฮะ แล้วอันนั้นไม่มาจากไหนวะ ลบลบลบอ่ะเคยคืออะไร โอเค อันนี้คือออบบี้ที่เรา มาเล่นออบบี้กัน เอ๊ะ เอ๊ะ ตกตาย ตอนนี้เมื่อกี้นี้เราอยู่ตรงนี้นะ มาตรงนี้เพื่อ อ๋อ เออ โอเค ถึงว่าจบ ต่อไปเราสร้างนี่ ออกนอก อันนี้คือแบบยาก ตารางลำดับ 19อ๋อ ที่เงิน อ๋อ คนที่เงินน้อยๆอ่ะ เออ ฮะ จริงดิ มีเงินศูนย์เหรอ ได้ไงอ่ะ เอ๊ะ โอเค ฉันต้องปรับขนาด มันยาวถึงที่ไหนก็ได้เหรอ อึ๊บ โอเค แบบยาก นี่ง่ายยาก อันนี้คือง่าย ง่ายแล้วก็มายาก หนึ่งช่อง 10 ชั่วโมง ไม่มีทางหรอก wall hop ก็มีให้เล่นนะ มาทำ wall hop กันมั่ง เฮ้ย Get out. ถ้าอยากกด ฮะ ลงอะไรอ่ะ Oh my god 10 ชั่วโมงแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย YouTube เข้ามาแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เขาเล่นเกมอยู่ครับ โอเค โอเค แค่10 ชั่วโมง ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ไปลองเล่นออบบี้คนอื่นดีกว่า ออบบี้อะไร เฮ้ย คุณมาได้ไงเนี่ย จะมาอัดคลิปกับพี่เหรอ เรียนพิเศษมาวันนี้
อ๋อจ้ะ